ช่วงนี้เราจะฮิตเป็นพวก party snack นะ จะทำเป็นชุดของขวัญด้วย คือให้ของขวัญเป็นแบบขนม เป็นชุดหมี potato ไม่ยากไม่ยากไม่ยากมีขนมอยู่หลายชิ้นอยู่นะ
เด็กเห็นก็ต้องชอบ อันนี้
เด็กทานกันได้อิ่มแหละ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ถือกำลังดีนะ
ค่ะ
ถือไปก็มอบเป็นของขวัญ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ไก่ค่ะ
พี่วันค่ะ
พวกเราจาก Balloon Art DIY
D I Y
วันนี้เราเตรียมขนมมา ช่วงนี้เราจะฮิตเป็นพวก party snack นะ จะทำเป็นชุดของขวัญด้วย คือให้ของขวัญเป็นแบบขนม เราก็ไปเลือกหาขนมที่เราจะเอามาไปจัดชุดของขวัญ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็จะมีโคลอนช็อกโกแลตโคลอนนะคะสองกล่อง อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันของญี่ปุ่นนะ พี่เอามาเป็น Black Thunder อืมน่าทานนะ
ชิมชิมค่ะ
Black Thunder คือเอาสีหนักๆมาเพราะว่าเรามีช็อกโกแลตโคลอนเป็นสีน้ำตาลเราก็อยากได้สีหนักๆสีสีเข้ม
อื
แล้วก็มีนี่ด้วยนะเซี่ยงไฮ้แล้วเราก็มีตัวนี้ด้วยค่ะเป็นมันนะคะ
ม
potato เลือกเอาที่มันเป็นสีออกเป็นโทนเดียวกันกับในโคลอนนี้อ๋อเรามีน้องหมีด้วยเราก็น้องหมีสีน้ำตาลนะคะเออเริ่มต้นเลยก็เอากระถางมา
เป็นตัวนี้ค่ะ
ซึ่งกระถางเนี้ยมี โอเอซิส เรียบร้อยแล้วนะคะก็ก่อนที่จะใส่เข้าไปเราก็ยิงกาวนะ
ยิงกาวแล้วก็ดันเข้าไปแน่นๆค่ะ
ยิงปืนกาวแล้วก็ ใช่ใช่ใช่เออ เริ่มต้นก็เอาโคลอนมานะคะ จริงๆก็จะปักวิธีการแบบไหนก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบแต่ของพี่ไก่พี่ไก่ก็มองว่าดูรูปทรงที่แบบมีน้ำหนักก่อน
ค่ะ
มีน้ำหนักแล้วก็มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นจุดเด่นก่อนอะไรเงี้ยก็เลยเอาตัวโคลอนเนี่ยเอามาเป็นตัวกลาง
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วพี่อยากจะทำแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าพี่เห็นว่ามีตัวมันมันแท่งมันยาวอะไรเงี้ยคือถ้าแบบว่าเอาไซส์ขนาดนี้มันดูต่างกันเยอะพี่ไก่ก็เลยแบบเออต่อดีกว่าไหมต่อเป็นแบบทรงยาวหน่อยอะไรเงี้ย
พี่แกต่อทรงยาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วโดยใช้สกอตเทป
อ่า ใช่ใช่
นี้เลย
อืม
ค่ะ นี้เสร็จละ
อ่าก็จะเอาตัวก้านลูกโป่งค่ะมาแล้วก็มาเอามาติดไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็ติดสกอตเทปไป
นะคะ มันไม่ได้ยากนะคะ
ใช่คือเอาวัตถุดิบมาแล้วเราก็มาจัดให้มันดูสวยงามอะค่ะถ้ามันไม่แข็งแรงเราอาจจะใช้สองก้านก็ได้
อีกอันหนึ่งนะคะ
นะคะอืมแต่ไม่ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าพี่ไก่มองว่าน่าจะทำไว้ต่ำๆได้อะไรเงี้ย
นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วก็ตัดตัดก้านนะคะให้มันพอดีกันกับกระถาง
ตัดก้านตัด เราก็วัดก่อน
ค่ะ อืม
อืม
ประมาณนี้อ่าโอเค ค่ะระหว่างที่ตัดตรงนี้พี่ก็เอาตัวก้านลูกโป่งอะค่ะติดที่ขนมทุกอันเลย เพราะว่าตัวก้านลูกโป่งอะจะช่วยทำให้มันสามารถจัดกับกระถางได้อันนี้คือตัวกล่องที่พี่ต่อแล้วก็ติดกับตัวก้านมีความยาวตรงนี้เพื่อให้มาปักที่กระถาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านหน้านะคะ
นะคะ
อืม นะคะ ก็ปักไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เอาตัวอื่นมา วิธีการเนี่ยก่อนที่เราจะจะทำงานเราต้องมองว่าเออเราอยากให้มันเป็นแบบไหน จัดให้มันดูเข้ากัน อย่างนี้ เราก็เอาตัวนี้หลักมาก่อน ตัวหลักของเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวก้านอยู่ตรงนี้ ติดก้านลูกโป่งไว้ด้านหลังของน้องหมีค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปข้างใน
ก็เสียบ อืม
อ่า ก็ติดก้านที่ข้างหลังขนมนะคะ ขนมยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าเวลาเราเลือกที่จะเอามาจัดเป็นชุดของขวัญนะคะ เราก็พยายามหารูปทรงที่มันมีความแตกต่างกันสักสองสามแบบอะไรเงี้ย เพื่อให้มันดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทรงยาว ทรงกลม ทรงเหลี่ยมแต่อย่าให้เยอะ
ค่ะ
ก็จัดเป็นแบบนี้ นะคะ เสียบไปเรียบร้อยแล้ว เรารู้แล้วว่าเราจะปักเขาไว้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีจุดเด่นแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆเพิ่มขึ้น ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเอาขนมที่ไหนที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าที่ไหนที่เราถนัดอยู่ใกล้เราก็ได้ ถ้าอยากได้ขนมที่พี่ไก่พี่วรรณจัดวันนี้ก็สั่งกับ Balloon Art ได้นะ เรามีจำหน่ายเป็นชุดขนม นะคะ เป็นชุดขนมของขวัญชุดขนมนะคะ สามารถสั่งได้เลย ตามแบบเป๊ะ หรือถ้าบอกว่าคนแบบอยากจะเอาขนมตัวเองมาได้ไหมพี่วรรณ
ได้
เอาขนมตัวเองมาแล้วก็
มาให้เราจัดให้
มาให้เราจัดแล้วเราก็มีใส่ลูกโป่งให้จับทำเป็นทำเป็นช่อน่ารักน่ารักเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ เราได้เจอลูกค้าบ่อยๆ อยู่ตรงพัฒนาการ ยี่สิบ นะคะ หาไม่ยากอยู่ตรงแยก สิบเอ็ดทับสอง น่ารักอ่ะ ช็อกโกแลตเรายังไม่ได้ใส่ช็อกโกแลตของเราเลย ช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมากเลยนะ เป็น Black Thunder อร่อยอร่อย คนที่แบบชอบช็อกโกแลตอ่ะก็จะแบบมันต้องมีของแบบนี้มันต้องมี อ่า พี่ไก่ก็จะแบบแทรกเข้าไป พอได้ไหมพอได้ พอได้ไหม มันก็จะมีโบโบนะ
ตรงนี้เราต้องปิด
มันจะมีจุดโบโบที่มันยังว่างๆอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่เป็นไรนะข้างหลังเราก็เดี๋ยวเอากระดาษมาตกแต่งให้มันดูเต็ม ไม่อย่างนั้นมันจะดูเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แบบเออจัดให้มันดูแบบสวยงาม แต่ว่าไม่ต้องไปอัดของเข้าไปเยอะมาก ก็เอากระดาษมาเลือกสีที่แบบเข้ากันกับลูกโป่งของเรานะคะ มีลูกโป่งมันสีน้ำตาลใช่ไหมมีขนมสีน้ำตาลสีทอง แล้วก็มีขนมซองสีฟ้า คราวนี้เราก็เลยเลือกกระดาษเป็นซองสีฟ้ามา
เราก็แบบ
ให้มันเข้ากันหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ เราก็เลยทำแบบ
กระโปรงอีกแล้ว กระโปรงอีกแล้ว
ค่ะ
ก็เอากระดาษมานะคะ แล้วก็มาตัดแล้วก็จับจีบนะคะ
ค่ะ
กระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้
ค่ะ
ไซส์ขนาดกำลังดีประมาณสัก สี่ห้า นิ้วนะคะ พอตัดแล้วก็มาประกบกัน
ค่ะ
แล้วก็มาจีบเข้ากับก้านลูกโป่ง บางคนไม่ไม่มีก้านลูกโป่งก็จะเป็นก้านไม้ เหมือนร้านดอกไม้เขาก็จะใช้ก้านไม้เนาะ ไม้อะไรก็ได้ อ่า ก็ประมาณนี้
แล้วเราก็
เสร็จแล้วเราก็มาเติม เอามาเติมในส่วนที่มันว่างอยู่นะคะ
ค่ะ
เนี่ยตรงโอเอซิสตรงนี้ค่ะ มีรูตรงไหนก็เติมมันให้มันเต็มนะ ใส่โบจะได้ดูแบบจบ
โบก็เอาเป็นสีฟ้า
เป็นชุดหมี potato เวลาจะจะสั่งก็สั่งที่ Balloon Art แล้วก็บอกขอชุดหมี potato หนึ่งชุด หรือหรือถ้าจะไปทำเองก็สั่งลูกโป่งไปก็ได้นะ สั่งเฉพาะหมีก็ได้ แล้วก็ไปซื้อขนมแล้วก็จัดเองนะคะ
ใช
หรือว่า
่
อยากจะสั่งกับเราได้หมดเลยนะคะ มีวิธีการจริงๆแล้วก็หลักการก็คือเลือกสีมาให้เข้ากันแล้วก็จัดให้รูปทรงมันดูแบบมีความน่าสนใจนะคะใช้สีใช้รูปทรง
อืมพี่จะติดโบตรงไหนดี ก็ใช้สกอตเทป
ตอนติดทำยังไงคะพี่วรรณ
ใช้สกอตเทปนี้ก็ได้ค่ะ
เอาสกอตเทปติดกับโบเลยเหรอ
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นเทปกาวสองหน้าก็ได้นะคะ
ติดที่กระถางหรือติดที่ตรงไหนคะ
ติดที่ตรงขนมนี้เลยค่ะ
อ๋อติดที่ขนม โอ้ยเสร็จแล้วอ่ะ
ใช่
อืม โชว์ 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 ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเพราะว่าอันนี้ชุดหมี
เด็กเห็นก็ต้องชอบ
potato ก็มีขนมอยู่หลายชิ้นอยู่นะ
นี่ค่ะ
เด็กทานกันได้อิ่มแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าแค่ตัว potato ตัวไอ้มันฝรั่งเนี่ย ก็ทานได้นานอยู่นะ ถือกำลังดีนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถือไปก็มอบเป็นของขวัญ หมีมัน
มีมัน
<laughs> เรียกหมี potato ก็ได้ หรือว่าเรียกเรียกหมีมัน <laughs> นะ น่ารักดี
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยวันนี้ก็เสร็จหนึ่งชุดนะคะ เป็นพี่หมีมันหรือว่าพี่หมีโปเตโต้ค่ะ
ค่ะ โอเค
ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะลาละค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ